ชัยบุรีแดนนี้ เมืองประวัติศาสตร์ งามจริงดังภาพวาด ปราสาทแดนสวงนภา น้ำโขงล้นฝั่ง น้ำสงครามก็สวยงามตา น้ำธารส่องสีธารา ไหลล้นมาดังใจสองเรา งามแสนงามตะวันสายส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน ปากน้ำสงคราม น้ำโขงช่างงามเฉิดฉัน เหมือนใจอ้ายผูกสัมพันธ์